สระบุรี การจัดโครงการประกวดต้นแบบเยาวชนพลเมืองสระบุรีหรือ Saraburi youth idol วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสันติ เหล่าบุญเสงี่ยม ประธานในพิธี และนายสุชาย ผดุงกรรภ์ ประธานศูนย์การเมืองภาคพลเมือง ภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าสระบุรี พร้อมแขกผู้มีเกียรติ ผู้ปกครอง ครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา ที่เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการประกวดต้นแบบเยาวชนพลเมืองสระบุรี หรือ Saraburi youth idol ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดสระบุรี เข้ามาประชันความสามารถเพื่อชิงรางถ้วยรางวัล โดยมีมะปราง สุนทรี อ้วนอิน Missgrand สระบุรี สองพันยี่สิบสี่ Top สิบ Missgrand Thailand สองพันยี่สิบสี่ มาปรากฏตัว ร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวด พร้อมมีการมอบใบเกียรติคุณให้กับผู้มีอุปการะคุณ ณ ห้างสุขานันท์ปาร์ค อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี โดยมีนางประพันธ์ตีเกียรติ บุตร ในนามคณะกรรมการศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสระบุรี กล่าววัตถุประสงค์ โดยวันนี้เป็นวันคัดเลือกผู้ที่จะมาเป็น Saraburi youth idol ไปทำหน้าที่เป็นเยาวชนต้นแบบของพลเมืองสระบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การจัดโครงการประกวดต้นแบบเยาวชนพลเมืองสระบุรีหรือ Saraburi youth idol เป็นโครงการที่สำคัญของศูนย์การเมืองภาคพลเมือง ภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสระบุรี โดยมีการจัดกิจกรรมติดต่อกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันนี้เป็นวันจัดกิจกรรมวันสุดท้าย ที่จะคัดเลือกตัวแทนไปทำหน้าที่ต้นแบบเยาวชนพลเมืองสระบุรีหรือ Saraburi youth idol โดยการดำเนินโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์หลักดังนี้ หนึ่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพ เสริมสร้างการแสดงออก และกิจกรรมการเรียนรู้ความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชน สอง เพื่อให้เยาวชนมีความเข้าใจถึงคุณลักษณะของการเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม เพื่อสามารถเป็นต้นแบบของเยาวชน และประชาสัมพันธ์การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในฐานะตัวแทนศูนย์การเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสระบุรี สี่ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกับศูนย์การเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสระบุรี เผยแพร่ความรู้ให้แก่เยาวชน ตามสถานศึกษาในจังหวัดสระบุรี โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนที่มีภูมิลำเนาในจัง
ผมเชิญได้เลยนะฮะ
จะตะวันบานท้องมา มาสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตา ดำสุธาสยา
พิธีกร ลืมขออภัย